มันมีโลกของคริปโตซึ่งเป็นอีกโลกหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้พูดเรื่องคริปโต
แต่ว่ามันมีโลกของการที่มีคนต่างชาติซึ่งเข้าไปทำมาหากินด้วยการที่จะไปเกาะอยู่กับระบอบฮุนเซนผมเรียกง่ายๆไปเกาะอยู่กับระบอบฮุนเซน
ครับ
แล้วก็ไปทำมาหากินกับเครือข่ายสแกมเนี่ยแหละแล้วก็สามารถขนเงินออกจากกัมพูชาได้เยอะพอเขาขนเงินออกจากกัมพูชาได้เยอะที่มาที่ปลอดภัยที่สุดคือไทยเพราะไทยไม่ค่อยตรวจสอบเท่าไหร่คือเราก็ปล่อยเขาขนเงินเข้ามาเนี่ยแล้วก็พวกนี้พอมาตั้งบริษัทในไทยเนี่ยเขาก็จะตีสนิท <coughs> คือเราเห็นทั้งหมดนี้ในข่าวไปแล้วเราพูดทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องพูดชื่อเลยก็ได้เขาก็จะตีสนิทคนไทยซึ่งเป็นเซียนการเงิน
ครับ ครับ
<laughs> คราวนี้วิธีการตีแล้วในโลกของการเงินเนี่ยมันก็จะมีเซียนการเงินที่เป็นเทคโนแครตที่ดี
ครับ
แต่แล้วมันก็มีเซียนการเงินที่เป็นเทคโนแครตที่ไม่ดี
อ่า
คราวนี้บังเอิญยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเทคโนแครตเซียนการเงินเนี่ยดีๆเยอะระยะหลังดีๆเหลือน้อยก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคนที่ขนเงินจากกัมพูชาเข้ามาก็มาตีสนิทเซียนการเงินพอตีสนิทเซียนการเงินเนี่ยเซียนการเงินก็ช่วยทำเดียวซึ่งมันแปลความว่าเงินที่เขาขนเข้ามาเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้อาจจะไม่ต้องเทคโอเวอร์แต่ว่าก็ใช้ช่องทางนั้นในการทำมาหากินไปสักพักการมาหาสัญชาติเพิ่มเพื่อให้อยู่ไทยยาว อันนี้คุณก็เห็น
ครับ
หลายคนก็ได้สัญชาติในไทยในแบบที่ผมไม่รู้ว่าทำไมได้เร็วขนาดนี้เพราะปกติขอสัญชาติไทยเนี่ยยากมาก
โอ้ยากมากยากมาก
10 ปี
ฝรั่งมาแต่งงานเนี่ยคนไทยยังไม่ได้เลยแต่พวกนี้ได้เร็วก็แสดงว่าก็ต้องมีเส้นก็ต้องไปจ่ายก็ไปที่มหาดไทยแหละ
20 ปีใช่ใช่
issue ก็คือว่าการคบกันระหว่างเซียนการเงินในเมืองไทย
ครับ
โดยที่เซียนการเงินก็คือหวังเงินเพิ่มไม่หวังไม่ได้อาจจะไม่ชั่วร้ายอะไรหรอกแต่พลาดไปคบคนไม่ดีซึ่งขนเงินมาจากกัมพูชาอย่างเงี้ย
สแกมเมอร์
พวกนี้ก็เป็นคนต่างชาติเทาไม่ใช่จีนเทาด้วยซ้ำเป็นคนต่างชาติเทา
ครับ
จีนเทาจริงๆอ่ะอยู่ข้างในกัมพูชาทำตัว scam center ว่าขนเงินเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือเมืองไทยกลายเป็นแบบหละหลวมในการบังคับใช้กฎหมายจนพวกนี้เขารู้ว่าทำอะไรก็ได้ปั่นหุ้นก็ได้กลต.ก็ไม่กล้าเล่นจริงสำหรับผมไอ้กรณีเฉพาะเรื่องตลาดหุ้นเนี่ยนายกสามารถเรียกเลขากลต.มาได้เลย
ใช่
แล้วก็บอกว่าเชือดไอ้นี่
อืม
ใช่
คือไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
ครับ
เชือดไอ้นี่ DSI ก็เชือดไอ้นี่ คราวนี้คุณจะลงดาบแบบนั้นหรือเปล่าถ้าลงดาบแบบนั้นแบบที่กลต.ทำงานประสานกับ DSI แล้วไม่ให้พวกนี้วิ่งจ่ายเนี่ยนะถ้านายกเด็ดขาดจริงเอาได้
ครับ
ก็ผมก็ว่ามันก็ต้องสอบเส้นเงิน